สวัสดีครับ แมวมอไซค์ตองเก้านะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามากดติดตามช่องแมวมอเตอร์ไซค์นะครับ ทางเราขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านมีน้ำใจไมตรีที่ดีนะครับ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการรีวิวเครื่องมือถอดโช้คนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารับชมในการปฏิบัติงานจริงกันเลยนะครับ ก็หลายอาทิตย์หลายสัปดาห์แล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้อย่างสูงนะครับ จะพยายามลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละคลิปนะครับ ก็มารับและชมกันเลยนะครับ พูดมากน้ำลายยืดนะครับ ก็มารับชมกันเลยนะครับ ครับท่านครับ แก่แล้วทีก็มารับชมกันต่อนะครับ เห็นแล้วก็มารับชมกันต่อนะครับ ก็มาดูเครื่องมือที่จะถอดโช้คนะครับ กดโช้คนะครับ ให้ออกมานะครับ <coughs> บางคนไม่มีปากกาจับชิ้นงานนะครับ นี่ครับ ก็ต้อง DIY กันแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้โรงกลึงปาดออกให้หน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะให้โรงกลึงปาดให้เรียบเลยนะครับ ก็มารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว ผู้ช่วยกล้องมาหน่อยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ช่างภาพมาหน่อยครับ เห็นไหมครับ ยกอย่างนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ เรามีช่างภาพแล้วนะครับ วันนี้มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ สั่งมาโดยตรงเลย ช่างภาพพูดอะไรหน่อยครับ
แหลงไม่ถูก ไม่รู้แหลงอะไร นี่ไปละ
ช่างภาพพูดอะไรหน่อยครับ
ทำมาดีๆ แล้ว ครับผม
นี่ถ้าทำงานจริงนะครับ เราต้องเอาอะไรรองไว้ด้วยนะครับ เผื่อโช้คมันเป็นรอยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นตามดหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เอามาเป็นนายแบบก่อนนะครับ วันนี้มาทำคลิปให้ดูก่อนนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถอดชิ้นส่วนหรือว่าใส่น้ำมันโช้คให้ดูนะครับ เรามาดูการรีวิวเครื่องมือนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ เสียงนกกรงหัวจุกมันจิก ช่างภาพเห็นไหมครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่ครับ เวลาเราจะถอดนะครับ เราไม่ต้องหาคนช่วยกดนะครับ ทำคนเดียวก็ทำได้นะครับ ทำคนเดียวก็ทำได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ พินล็อกออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ระวังตัวนี้มันดีดออกนะครับ ต้องกดไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
ชัดไหมครับ
ครับ
ภาพนี้
ครับ
นานๆก็ได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยุ่งภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างครับ ตอนที่ เกียร์หลุดนะครับ คันเวฟ 100นะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ สปริงมันขาดนะครับ เกียร์เข้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มันวิ่งหาอะไรหลายสิ่งนะครับ ก็ต้อง ทำงานคนเดียวนะครับ ลำบากมากครับ นี่ครับถอดออกมาแล้วครับ ครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันโช้คให้ดูนะครับ เรามา รีวิวเครื่องมือให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ หลุดมั่งเครียดมั่งนะครับตามคลิป ก็ เรามา ใช้ชิ้นงานกลับเหมือนเดิมนะครับ ช่างภาพช่วยพูดไปหน่อยครับ
ครับ แนวมอไซค์ครับ29
พูดให้เป็นสาระหน่อยครับ
ครับ
นี่ครับทำคนเดียวก็ทำได้นะครับ ทำคนเดียวก็ทำได้นะครับ ถึงไม่มี ปากกาจับชิ้นงานเราก็ทำได้นะครับ ไม่มีปากกาจับชิ้นงานเราก็ทำได้คนเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับการถอดโช้คนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือดีๆ นะครับ ทำงานก็ง่ายสะดวกสบายนะครับ ไร้กังวล แม้วันมามากเราก็ไม่หวั่นนะครับ เคาะนิดหน่อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การรีวิวเครื่องมือนะครับ จบไปแล้วนะครับ ในการรีวิวเครื่องมือนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ในการรีวิวเครื่องมือนะครับ ก็คันนี้ก็ใส่เครื่องยนต์ไว้แล้วนะครับ วันนั้นก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับระบบไฟให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอาเครื่องมาแขวนแล้วนะครับ พร้อมที่จะวิ่งบนท้องถนนแล้วนะครับ สายยังพะรุงพะรังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดทีนะครับ ก็ก๊อกมันน้ำมันรั่วนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดเครื่องให้ดูนะครับ วันนี้ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็ติดเครื่องให้ดูนะครับ คอยรับและชมกันเลยนะครับ ครับ นี่ครับ วันนั้นได้ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับ ในการเช็คระบบไฟนะครับ วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆ ไปก่อนนะครับ ล้อก็ไม่ได้ใส่ทีนะครับ โช้คก็ไม่มีทีนะครับ วันไหนมีโช้ค วันไหนได้วิ่ง เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มๆ ให้ดูนะครับ ประมาณสัก 10 ชั่วโมงนะครับ ลงคลิปให้ดู ไหวไหมครับท่านผู้ชม
ไหวครับ
ท่านผู้ชมไหว ผมจะไหวไหมครับ
ช่างก็ไหวครับ
ตลกขบขันบ้างนะครับ การทำคลิป ก็เรื่อยๆนะครับ ก็คอยรับชมกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านถูกใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ ปัดรูดผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับเครื่องมือ นี่ครับ ตัวตีรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่จาก โน้ตโชคนะครับ พอมันรูดแล้วเราไม่ต้องทิ้งนะครับ ตัวทีนะครับ เราก็ ไปที่ร้านของเขานะครับเราก็ไปหา มาใส่นะครับ ของแท้ standard แน่นอนเลยนะครับ ครับ ก็ไม่ได้เข้าเกียร์ให้ดูนะครับ กันเกียร์ก็ไม่ได้ใส่ทีนะครับ ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอขอบคุณ อย่าง สุดซึ้งนะครับ ที่ท่าน ไว้วางใจ กับแมวมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม